ไม่เพื่อนส่งอันนี้มา แต่กิจก็ครบอยู่ ไม่เขาส่งมาว่าจะตามไปมาบอกไม่ไป
ใช่ซื้อเองนะเพราะรอบที่แล้วอันนี้มันพังแบบร้านมันไม่ได้ทำแบบไม่
เขาชอบ
สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เจอ พรุ่งนี้เจอกันตอนลงทะเบียนบ่ายโมง
อ่า
ไม่แค่อยากอวดเฉยๆ
อวดไม่วะเนี่ย
เป็นไฟแน่เลยอ่ะ
ขี้อวด
ไหม สวยน้อยกว่าชาลอตเนี่ยสวยมากกว่าหนูตอนนี้ พรุ่งนี้ลงทะเบียนบ่ายโมงนะคะทุกคน เจอกันใครมาบ้างยกมือขึ้น แล้วคนที่ไม่ได้ยกอ่ะ
มา
มาบ้าง คนที่ไม่ได้ยกล่ะ ไม่ได้ยิน เพิ่มไปก่อน พรุ่งนี้ใครมางานแต่งไอ้งานวัน
คิดอะไรอยู่
พรุ่งนี้ใครมางานวันเกิดหนูบ้าง แล้วคนที่ไม่ยกอ่ะ
โย
ทำงาน เออไม่เป็นไรหรอกเกิดแค่ครั้งเดียวในรอบปี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจทำงานเถอะทำงานเถอะเดี๋ยวเราฉลองกันแค่นี้ก็ได้เนาะ อบอุ่นอบอุ่นเนาะ เอาวันนี้ต้องรีบกลับไปแล้วเพราะพรุ่งนี้มีถ่ายงานเช้าแล้วก็มาที่นี่ต่อเลย ถ่ายอะไรเดี๋ยวรอดู
เออ
ไม่ใช่งานได้ตังค์
เอา เอา บอกอีก เอา
ไม่ใช่งานได้ตังค์งานถ่ายรูปเล่นแต่ว่าจะลงตอนวันเกิดแต่ก็รอดูว่าเป็นยังไง
ร้อน
เอาไปถ่ายเล่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรมากมาย ง่วงมากเลย ฮัลโหลไม่รู้ว่าจะได้มาไหมนะพรุ่งนี้นะ
ไม่ทัน อ้าว
ดูก่อนหมออัปเดตอะไรเปล่า ตัวหมอเลยเหรอ
อ่าพะโล้
ฮัลโหลทานเก่งเหมือนเดิมเลยค่ะคุณแม่ บอกว่าจะแจ้งอีกทีว่าจะได้กลับบ้านไหมยังไม่แจ้งเลย ตั้งแต่สิบโมงครึ่ง แอบมาส่องว่าคุณแม่อยู่ไหน มีใครอยากปิดยอดไหมโดเนทได้นะเนี่ยไหนๆก็นั่งอยู่แล้วอ้าวเป็นประโยชน์หน่อยเร็ว ไอ้หลอด
กัน
เท่าไหร่นะ
ปิดวันไหนปิดวันนี้เหรอ
จริงป่ะไปเร็วจัง
ไม่ปิดวันไหนปิด
เปิดแอปเลยค่ะ เอาเลยตอนนี้เปิดแอป
ไรอยู่ เปิดแอปเลยเหรอ
โอนเลย
เอาเลยเหรอ
อ๋อปิดติดกันอันนี้ไว้อ่ะโอนหรือโอนไว้ โอนไปฝั่งโน้นใช่ไหม
จำกัด
สิบบาทก็ได้แหม
อย่านะอย่านะ
มามีให้มาเยอะแล้วเนี่ย อีกนิดคือยกบ้านให้แล้วอ่ะ
อย่านะอย่านะ
อุ้ยคุณแม่จริงจัง
จริงจังแล้วนะจริงจังแล้ว เอาแล้ว
ไม่ใช่ศิลปินมาขอตังค์แฟนคลับ ไม่รับเงินสดค่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่าจะมีคนปิดยอดให้ไหมนะ สรุปปิดเอง เดี๋ยวเราควรจะปิดเองดี โอ้ยขอบคุณนะคุณวราบี ก็แล้วแต่ เอาคำว่าหลอดออกเลย
โอ้โห
ถ้านอกใจนะเอาหลอดออก ดังดังป้างเมื่อกี้ไม่ได้แผ่นดินไหวนะเขาแค่นั่งเขาแค่นั่งลงเฉยๆ
บุรี
ไม่ได้บูลลี่ไม่มีอันไหนคือบูลลี่เลย เออมันเจ็บเข่าอันนี้เท่าไหร่ โอ้ยไม่โอนมาเข้าบัญชีแล้ว เท่าไหร่จะได้จะได้ หมื่นห้าแล้วแต่คืนนี้โดเนทให้ตัวเองหมื่นห้า เหลือเท่าไหร่แสนเท่าไหร่นะ โอนให้ตัวเองได้ไหม ปัง ครบล้านเลย มีให้เท่าไหร่ ก็ยังดี ขอบคุณ ที่ยังคิดถึงกันนะคะ สวยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้อันนี้ฝากแต่พี่ตากล้องถ่ายรูปไมค์ไว้เยอะๆนะคะไม่ต้องถ่ายหน้าหนูนะ ถ่ายไมค์แพง อ๋อเพราะว่าเขาลดราคาต้องลงรูปให้เขาใช่ไหม แล้วถ้าใช้อันนี้แล้วมันยังใช้ไม่ได้อีกนะ จะโดน ไม่ใช่ น่าจะเป็นในตัวนี้เปล่า อันเก่าก็ชัวร์เหรอ เอออันเก่าไม่ใช่ชัวร์ไงชัวร์มันใช้ได้อันนี้ชัวร์ แต่ใหญ่มากเลยอะ
ชัวร์คือยี่ห้อเหรอ นึกว่าแบบอันนี้ชัวร์ใช้ได้ชัวร์
เก่งมากโตโตไปเป็นเด็กดีแน่